สวัสดีค่ะสวนบ้านนะบอนสีนะคะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 111 นะคะแอมถ่ายทำคลิปไว้วันจันทร์ที่ 12 มิถุนายนนะคะแอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะขอเป็นวันอังคารที่ 13 มิถุนายนนะคะเราจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้เหมือนเดิมนะคะและช่องทางติดต่อนะคะเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3-0 5 4 1 8 7 5 ค่ะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป QR Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ แอมจะมาแนะนำนะคะสำหรับโปรใน EP ที่ 111 นี้นะคะแอมจัดเป็นโปรไม้ชุดนะคะมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง 12 ชุดด้วยกันนะคะจัดให้ในราคาที่ 259 บาทจัดส่งฟรีนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะใจเย็นๆนะคะค่อยๆรับชมจนถึงท้ายคลิปนะอย่าเพิ่งหนีแอมไปไหนนะคะมาดูไม้สวยๆในราคาเบาๆที่ทางสวนบ้านนะบอนสีเรานำมาแบ่งปันในวันนี้กันก่อนนะคะ ชี้แจงรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปชมรายการขายในวันนี้ทั้ง 12 ชุดกันเลยค่ะ สำหรับชุดแรกนะคะแอมจัดต้นนี้ไปให้นะคะใบแดงๆนะคะป้ายแดงๆนะซับเจริญนะคะแอมจัดไปให้1รายการนะคะส่วนรายการนี้นะคะจะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะใบนี้นะมีชื่อว่าเมืองเชียงใหม่นะคะใบกลมสวยมากค่ะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ให้สีสันดีเลยนะคะส่วน ต้นที่อยู่ด้านข้างกันนะคะเป็น แอมไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะแอมจัดฟอร์มกอไว้นะกระถางนี้จะมีประมาณ3ต้นนะคะ ฟอร์มกอทรงกลมนะคะทรงใบกลมนะคะแล้วก็มากันที่ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรไพฑูรย์นะคะไม้ทรงกลมพื้นแดงเช่นกันค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะต้นนี้นะคะโตไปนะโทนสีเขาจะออกสีน้ำตาลแบบเข้มๆสวยมากค่ะท่านใดที่ยังไม่มีนะคะลองรับน้องไปเลี้ยงดูนะคะชุดนี้ก็น่าเก็บเช่นกันนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่นะคะจะกัดสีชมพูสวยมากค่ะต้นนี้นะเมื่อโตไปจะออกโทนสีชมพูแบบเข้มๆเลยนะคะค่ะฝากหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่1ค่ะ และชุดที่2นะคะแอมจัดหน้าไม้ไปให้5รายการเช่นกันนะคะเริ่มที่รายการแรกนะคะไม้เหลืองนะต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองสุรีฉานนะคะส่วนต้นนี้ออกโทนสีชมพูนะคะเจ้าพระยานาหมื่นนะคะส่วนต้นนี้นะมีชื่อว่าหลวงปู่แหวนนะคะไม้กาบสวยนะคะออกโทนสีชมพูนะคะต้นนี้นะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นไม้ rare item ในปี65นะคะ มีชื่อว่าฉัตรทินกรนั่นเองนะคะต้นนี้นะคะความสวยเขาจะค่อยๆเฉิดฉายขึ้นมานะคะแอมแนะนำเลยนะต้นนี้นะคะน่าเลี้ยงมากๆนะคะโทนสีเข้มๆนะคะการกัดสีก็จะออกด่างเปรอะสวยมากๆค่ะไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะต้นนี้นะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้กัดสีนะคะตอนเล็กๆเขาจะออกโทนสีเขียวๆนะคะแต่โตไปคือบอกเลยนะคะกัดสีได้แบบว่าสวยมากๆนะคะถ้าแอมขึ้นรูปนะตัวอย่างตอนโตได้แอมจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะจะได้ประกอบการพิจารณานะคะสำหรับมือใหม่เนาะที่ยังไม่เคยเห็นหน้าไม้ตอนสุดเต็มที่นะคะของลูกไม้กัดสีต้นนี้นะคะฝากหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่2ค่ะสำหรับรายการชุดที่3นะคะแอมจัดเพชรสุวรรณโชตินะคะป้ายขาวสวยๆแบบนี้นะคะไปให้1กระถางนะคะให้ดูใบใหม่หน้านะคะป้ายสวยเลยนะคะเหมาะสำหรับกับการตั้งแม่พันธุ์ด้วยนะคะแล้วก็แอมจัดศิลาหุ้มทองไปให้1รายการนะคะต้นนี้ตอนโตนะคะจะออกโทนสีเข้มๆนะคะออกโทนสีน้ำตาลเลยนะคะสวยมากค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ศิลานะคะตัวนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะซึ่งติดความด่างไปด้วยนะคะด่างชมพูนะคะใบนี้นะแอมจัดไปให้ด้วยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะเผื่อใครพลาดจากชุดที่แล้วไปแล้วนะคะลูกไม้กัดสีนะคะแอมก็จัดมาให้ด้วยนะคะอยู่ในไซส์กระถาง4นิ้วนะคะต้นนี้สวยมากๆนะคะถึงจะเป็นลูกไม้นะคะแต่ก็น่าเก็บนะคะสวยมากนะคะแนะนำเลยจ้าแล้วก็นะคะไม้โชเม็ดอีกหนึ่งรายการนะคะต้นนี้มีชื่อว่ามนสวรรค์นะคะแอมจัดไปให้ด้วยนะคะค่ะหน้าไม้สำหรับหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้นะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่3จ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่4นะคะแอมจัดไม้ป้ายต้นนี้ไปให้1รายการนะคะพระนางมณีวาสนานะคะน้องเป็นไม้ป้ายสวยมากๆนะคะท่านใดที่ยังไม่มีนะคะเก็บเลยค่ะชุดนี้นะคะต้นเดียวนะคะก็คุ้มแล้วนะคะต้นนี้นะแล้วก็มาที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าสุดสาครนะคะน้องเป็นบอนกาบนะคะส่วนต้นนี้นะคะก็มีลักษณะทรงใบแปลกๆนะคะต้นนี้นะหูใบเขาจะชิดแล้วก็ซ้อนกันนะคะสวยเลยนะเป็นลูกไม้นะคะแอมก็จัดไปให้ด้วยนะคะโทนสีออกด่างเปรอะนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าธิดาสวรรค์นะคะใบหนาก้านใหญ่ใบดกนะคะแล้วก็ให้โทนสีที่ออกแบบสวยมากๆนะจะออกโทนสีแดงเลือดหมูนะคะใบมันนะคะสวยมากค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าโพแก้วนะคะเป็นไม้เก่าที่น่าสะสมและเลี้ยงนอกตู้ได้ดีเช่นกันนะคะ ฝากหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้ให้นะคะอยู่ในชุดที่4ค่ะกันที่ชุดที่5นะคะแอมจัดไม้เหลืองไปให้อย่างละ2กระถางนะคะซึ่งจะมี2ชนิดนะคะเพื่อนะคะลุงป้านะคะท่านใดนะคะอยากจะนำไปจัดฟอร์มก่อนนะคะขอเริ่มที่ต้นนี้กันก่อนเนาะไม้ป้ายนะคะป้ายแดงนะคะต้นนี้นะเป็นไม้เก่านะคะมีชื่อว่ารัตนสินนะคะน้องติดป้ายสวยนะคะแล้วก็มากันที่ต้นนี้นะคะจะเป็นไม้เหลืองไม่ทราบชื่อนะคะแอมจัดไปให้2กระถางนะคะโตไปคือสวยมากนะคะเด่นทั้ง งานกระดูกและงานเม็ดนะคะสำหรับต้นนี้นะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้เหลืองอีกเช่นกันนะคะต้นนี้มีชื่อนะมีชื่อว่าเหลืองเปรมมาก่อนนะคะแอมจัดไปให้2กระถางนะคะลองนำไปจัดฟอร์มกอกันดูนะคะแจ้งให้ทราบก่อนนะตรงนี้เขาจะมีตำหนินะคะโดนกระถางหนีบนะคะแต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตแน่นอนนะคะฝากไม้สวยๆทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่5ค่ะมาต่อกันที่ชุดที่6นะคะแอมจัดศิลาหุ้มทองนะคะแพ็คคู่ไปให้ถึง2กระถางเลยนะคะลองไปจัดฟอร์มกอสวยๆกันนะคะรับไปแล้วนะคะพักฟื้นสัก3วันหลังจากนั้นให้เปลี่ยนกระถางขึ้นกระถาง8นิ้วก็ได้นะคะจัดฟอร์มกอแบบนี้ไปก่อนนะถ้าน้องต้นน้องนะคะเริ่มโตนะคะใหญ่ล้นกระถางก็ค่อยขยับขึ้นกระถาง15นิ้วก็ได้นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้แพ็คคู่นะคะแม่ค้าจัดเมืองใหม่ไปให้1รายการนะคะโทนสีดีโทนสีชัดเม็ดเด่นมากๆนะคะมือใหม่นะคะต้นนี้เลี้ยงง่ายนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะแอมแนะนำเลยนะคะส่วนต้นนี้ก็เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะจัดกอไปให้แล้วนะมีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะคะป้ายขาวสวยนะคะต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะก้านใบเขาจะยาวใบหนานะคะแล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะฝากไม้สวยๆทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่6ค่ะต่อรายการชุดที่7นะคะแอมจัดหอกสัตโลหะแพ็คคู่ไปให้2รายการนะคะสำหรับมือใหม่อยากได้ฟอร์มกอนะคะชุดนี้ก็น่าเก็บเช่นกันนะคะลองไปจัดฟอร์มกอกันดูนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะสีกาญจนาภิเษกนะคะแอมจัดไปให้2กระถางนะคะน้องติดป้ายเขียวนะคะต้นนี้ก็ติดป้ายนะคะแล้วก็ต้นนี้นะมีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะน้องกำลังไล่โทนสีมาสวยเลยนะคะต้นนี้นะคะเป็นไม้ป้ายเช่นกันนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะแอมฝากไม้ทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะจัดไว้ให้อยู่ในชุดที่7ค่ะสำหรับชุดที่8นะคะแอมจัดต้นนี้ไปให้นะคะเป็นเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะต้นนี้นะออกโทนแดงนะคะด่างสวยเลยนะคะจัดมาให้นะคะ1รายการนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงพ่อเจริญนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะโทนสีเข้มเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่นะคะสำหรับหลวงปู่ใหญ่นะคะจะออกโทนสีชมพูเข้มๆนะคะต้นนี้คือสวยมากค่ะแล้วก็อีก2รายการนะคะแอมจัดไปให้นะสำหรับท่านใดที่อยากจะนำไปจัดฟอร์มก่อนนะคะต้นนี้มีชื่อว่าหลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ขาวนะแอมจัดไปให้ถึง2กระถางเลยนะคะไปจับรวมกันดูนะคะจัดฟอร์มกอสวยมากค่ะเดี๋ยวแอมจะให้ดูนะคะว่าหลวงปู่ขาวนะคะตอนโตกัดสีแบบไหนกันจ้า และนี่ก็คือหลวงปู่ขาวนะคะใบนี้เพิ่งเริ่มกัดสีนะคะแต่ถ้าเขาสุดแล้วนะคะการกัดสีของเขานะคะสวยมากนะจะออกโทนสีชมพูแบบนี้เลยนะคะท่านใดนะที่ชอบฟอร์มกอนะคะลองไปจัดฟอร์มกอแบบแอมดูนะคะซึ่งต้นนี้แอมลงเพียงแค่2ต้นเท่านั้นนะคะลูกค้าก็จะได้ฟอร์มกอแบบนี้เลยค่ะ ฝากหน้าไม้ทั้ง 5 รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่ 8 จ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะอยู่ในชุดที่ 9 นะคะแอมจัดพันดาวนะคะไปให้ 2 รายการนะกระถางนี้นะคะจะเป็นฟอร์มกอนะอยู่ 2 ต้นนะคะส่วนต้นนี้นะคะเป็นพันดาวนะคะต้นเดี่ยวนะแอมจัดไปให้นะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะถัดฟอร์มกอนะคะพันดาวเป็นไม้ที่สวยนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแนะนำเลยนะสำหรับมือใหม่นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้ป้ายแดงนะคะมีชื่อว่าซับเจริญนะคะแอมจัดไปให้1กระถางค่ะส่วนต้นนี้นะคะแน่นอนค่ะน้องมีชื่อว่าเมืองใหม่นะคะสำหรับเมืองใหม่นะคะจัดฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีได้สวยนะคะดูตอนเล็กๆสิคะโทนสีแดงนะคะน้องน่ารักมากๆค่ะฝากหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่9จ้า มาต่อกันที่ชุดที่10นะคะแอมจัดต้นนี้ไปให้1รายการนะคะเป็นลูกไม้นะแอมใช้รหัสเป็นลูกไม้ B8 นะคะสำหรับต้นนี้นะคะทรงกลมด่างเปรอะสวยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเองนะคะแอมจัดไปให้1รายการนะคะไม้เหลืองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจัดฟอร์มก่อนนะคะต้นนี้นะเป็นลูกไม้นะคะซึ่งแอมจะขายนะคะโดยใช้รหัสว่า B1 นะคะลูกไม้เหลืองนะคะรหัส B1 นะคะชุดนี้ได้ไปถึง2ต้นเลยนะคะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะจะติดด่างมาด้วยนะคะสำหรับต้นนี้นะคะให้ดูใกล้ๆนะฝากหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่10ค่ะ ต่อกันที่รายการชุดที่11นะคะแอมจัดเท้ารำไพนะคะป้ายแดงๆแบบนี้นะคะไปให้1กระถางนะความสูงจะอยู่ประมาณ 14-15 เซนนะคะน้องพร้อมย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะ แล้วก็มาสวยๆอีก2รายการนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเพชรติวานนท์นะคะซึ่งจะเป็นต้นแผลงนะคะออกโทนแดงนะคะแดงทั้งใบนะคะโทนสีสวยเช่นกันนะคะท่านใดนะมือใหม่ก็ได้นะคะอยากจะลองจัดฟอร์มก่อนนะคะแอมจัดไปให้ถึง2กระถางเลยนะคะและยังไม่พอนะคะด้านขวามือนะคะแอมก็จัดให้2กระถางเช่นกันนะคะอยากจะให้ลูกค้าลองไปจัดฟอร์มกอสวยๆนะคะประดับตกแต่งหน้าบ้านกันนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะต้นนี้นะเลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีสวยเช่นกันนะคะฝากหน้าไม้นะคะทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่11ค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นชุดที่12นะคะแอมขอเริ่มที่รายการนี้ก่อนนะคะมีชื่อว่ามนต์สวรรค์นะคะทรงกลมใบหนาก้านใหญ่ไม้โชเม็ดนะคะสามารถจัดทำฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแอมจัดไปให้ถึง2กระถางด้วยกันนะคะส่วนต้นตรงกลางนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะป้ายสวยป้ายอมตะเลยนะคะมีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะต้นนี้เลี้ยงไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะแล้วก็2กระถางที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะแอมจัดปิ่นกินรีนะคะไปให้ถึง2รายการนะคะต้นนี้นะคะให้โทนสีที่สวยนะคะแล้วก็สามารถจัดทำฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะ ลุงป้าน้าอานะคะ ซึ่งเคยเข้ามารับชมคลิปในแอมแล้วนะคะ คงเคยเห็นตัวอย่างตอนโตกันนะคะต้นนี้นะให้เฉดสีที่สวยมากๆค่ะ เลี้ยงไปทำฟอร์มกอไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆนะคะ ทั้ง 5 รายการนี้ด้วยนะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่ 12 ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายทั้ง 12 ชุดนะคะใน EP ที่ 111 นะคะ แอมจัดมาให้นะคะสำหรับโปรนะเป็นโปรไม้ชุดนะคะ มาในราคาที่ 259 บาทจะส่งฟรีนะคะ สั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางค่ะ เน้นย้ำอีกรอบนะคะสำหรับช่องทางติดต่อเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3-0 5 4 1 8 7 5 ค่ะ แอมจะขึ้นรูป QR code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมือนะคะ ช่วงท้ายคลิปนะคะ อีกเช่นเดิมนะคะ แอมฝากดินผสมใบก้ามปูบดหยาบพร้อมใช้งานจากทางสวนเราด้วยนะคะ เป็นดินบดหยาบพร้อมใช้งานนะคะ แอมแบ่งปันนะคะ เป็นวัตถุดิบเพื่อใช้ในการปลูกบอนสีนั่นเองนะคะ เป็นการหมักโดยธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆนะคะ ทางสวนเรานะคะนำมาบดหยาบนะคะ สะดวกกับการใช้ปลูกได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งใบใหม่ใบเก่านะคะบดรวมไป ด้วยกันนะคะ โดยนะคะ ส่วนผสมของดินก็จะเป็นดินที่เกิดจากการทับถมใต้ชั้นใบก้ามปูนั่นเองนะคะ ค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะ แอมฝากไม้สวยๆนะคะ ที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นลูกไม้กัดสีนะคะ บางใบเนาะเขาก็จะกัดสีชมพูนะคะบางใบนะได้รับแดดดีนะคะ ต้นสมบูรณ์นะคะ ก็จะออกโทนสีแดงๆแบบต้นนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ แอมก็ได้นำมาจัดไม้ชุดให้ด้วยนะคะ อยู่ในชุดไหนนะคะ ก็ลองไปดูกันนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อหรือจะโทรมาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แอมต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ